สวัสดีครับ ผมพรปิยะแสงอรุณครับ ศูนย์ศูนย์หก วันนี้ผมจะมาสอนการเปลี่ยนเบาะรถมอเตอร์ไซค์กันนะครับ ครับ ตอนนี้เราผมจะเปลี่ยนเบาะนี้นะครับ เบาะมันดูเก่าแล้ว มันมันขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น เบาะใหม่นี้กันนะครับ มาดูกันเลยครับ นี่นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนเบาะนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการถอดน็อตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการประกอบเบาะใหม่กันเลยนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบเบาะใหม่กันนะครับ นี่ผมได้ทำการเตรียมน็อตอะไรมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ เราจะดูตรงร่องนี้นะครับ เราใส่เบาะให้ตรงตรงร่องนี้นะครับ หลังจากนั้นเราทำนำน็อตที่เราเตรียมมานะครับ ใส่ไปให้ตรงร่องเลยครับ น็อตจะมีสองตัวนะครับ จากนั้นเราใช้ ตัว Y นะครับ มาไขเป็นเบอร์แปด นะครับ ไขเข้าไปเลยครับ เราทำการใช้ นิ้วขันเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้มัน แน่นก่อนแล้วจากนั้นก็ใช้ตัว Y ขันครับ อ๋อ นี่นะครับ
มีเด็กน้อยตีกัน ยามมีงานละฉันจึงมาร้องขอ เจ้าหน้าที่ละมีทั้ง
นี่ครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ ปิดครับ นี่ครับ นี่เราก็ได้เบาะใหม่แล้วนะครับ ดูเลยครับ
เพลงไวไวละฉันจะนำเสนอ
ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
นานที่เจอจะได้ฟังเพลงซิ่ง